ที่สภาพแบบ ป้ายแดงเลยนะฮะ Eco Sticker ยังอยู่นะครับ ญี่ปุ่นที่คุณภาพไม่แพ้รถยุโรปครับไมล์สิบกว่าโลนะฮะลดไปเลยสองถึงสามแสนกว่าบาท ดูไม่ผิดแล้วครับ คันนี้ผมไม่ได้อยู่กับรถป้ายแดงนะฮะ แต่ว่าอยู่กับรถมือสองที่สภาพแบบ ป้ายแดงเลยนะฮะ Eco Sticker ยังอยู่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ ตอนนี้ผมก็อยู่กับ Camry Premium Luxury นะครับ ซึ่งเป็นตัวไฮบริดนั่นเองนะฮะ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะครับ ถ้าลูกค้าที่เคยใช้รถยุโรปอยู่แล้วเนี่ยจะทราบเลยครับว่ารถญี่ปุ่นที่คุณภาพไม่แพ้รถยุโรปก็คือ Camry ของเรานั่นเองนะฮะ กับคันนี้นะครับ สภาพแบบจะบอกว่าป้ายแดงได้ไหมอ่ะ ก็ได้นะ เพราะไมล์ยังไม่ถึง ยี่สิบเลยครับ ไมล์สิบกว่าโลนะฮะ คันนี้ราคาเต็มอยู่ที่ล้านแปดนะฮะ แต่วันนี้เราขายถูกๆครับ เพียงหนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพันบาทนะครับ ก็ลดไปเลยสองถึงสามแสนกว่าบาทนะฮะ ถูกมากๆเลยนะฮะ สาวก Toyota ต้องมาชมคันนี้นะครับ กับคันนี้นะครับก็จะเป็นตัวท็อปของเครื่องยนต์ไฮบริดนั่นเองนะฮะ น้ำมันแพงก็ ซื้อตัวนี้ไปขับได้เลยนะครับ ประหยัดน้ำมันมาก แล้วก็ได้ความแบบ luxury ได้ความพรีเมียมนะครับ ด้วยไฟหน้าเส้นสายนะครับ ของเขาก็จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะฮะ มี แอล อี ดี ให้พร้อมนะครับ แล้วก็โลโก้สัญลักษณ์สีฟ้าบ่งบอกถึงความเป็นไฮบริดรักโลกนั่นเองนะฮะ คันนี้ก็มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ ยางปี สองหนึ่ง นะฮะ ใหม่มากๆนะครับ ได้ Bridgestone โรงงานเลยนะครับ คันนี้แบบจะบอกว่ากริบมากๆเลยนะครับ แล้วก็ได้กุญแจ Smart Entry นะครับ สามารถเข้าออกได้ทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ กระจกสีเดียวกับตัวรถนะครับ อันนี้เป็นสีขาวมุกนะฮะ สวยมากๆ หล่อมากๆนะครับ ด้านท้ายของเราเดิม จะบอกว่าป้ายแดงเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าสวยกริบมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน กลิ่นอายของรถป้ายแดงยังติดอยู่เลยนะฮะ คือแบบ จะบอกว่ากริบมากอ่ะ จะว่าเป็น test drive ไหมก็ไม่ใช่อ่ะ เพราะว่า test drive ไมล์มันไม่ไม่ควรจะเป็น สิบสาม ถูกไหมฮะ คันนี้เราได้มาแบบพิเศษสุดๆเลยนะฮะ แล้วก็ข้อได้เปรียบของ Toyota เองก็คือเรื่อง maintenance นั่นเองนะครับ แล้วก็ความคงทนเราแบบ ขึ้นชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วนะฮะ เราก็จะได้ภายในแบบสวยหรูเป็นลาย ไม้นะครับ แล้วก็นี่เลยฮะ เครื่องเสียง เจ บี แอล เสียงเพราะมากนะครับ คันนี้ก็มาพร้อมกับฟังก์ชัน ออปชันแบบครบเซตเลยนะครับ มีซันรูฟมาให้ด้วยนะฮะ แล้วก็เบาะของเขานะครับยังสามารถปรับ ปล่อยลม ลมเย็นลมอุ่นลมร้อนได้เนาะกับตัวเบาะตรงนี้นะครับ มี auto brake hold มาให้นะครับ มีเบรกมือไฟฟ้านะฮะ มี สาม โหมดการขับขี่ Eco Normal แล้วก็ Sport นะครับ แล้วก็มีโหมด อี วี ที่ใช้เครื่องยนต์ไฮบริดในการทำงานนะครับ ไฮบริดของ Toyota ก็จะเป็นเทคโนโลยีใหม่แล้วนะครับ เขาจะสามารถปรับจูนการทำงานได้อัตโนมัติระหว่างน้ำมันกับไฮบริดนั่นเองนะฮะ ขณะที่เราขับไป ขณะที่ถอนคันเร่ง เขาก็จะทำการ recharge ไฟกลับเข้าไป เพื่อใช้พลังงานสะอาดอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ แล้วที่สำคัญคือ Toyota แอร์ฉ่ำมากนะครับ ฉ่ำไม่พอทนมากๆด้วยนะฮะ ได้ความหรูหราพรีเมียมมากๆเลยนะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะครับ สามารถปรับเอนได้
หลังด้วยพี่
นะฮะ ด้านหลังของเราก็พรีเมียมมากๆครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังกัน ส่วนด้านหลังของเรานะครับ ก็ให้ความเป็นผู้บริหารตัวจริงเลยนะฮะ คือกว้างขวางแล้วก็นั่งสบายมากครับสำหรับ Camry ของเรา แล้วก็มีม่านนี่ฮะ สามารถกรองแสง กันแสงได้นะครับ ไฟห้องโดยสารนะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะฮะ เปิดปิดได้ และที่เจ๋งที่สุดเลยก็คือตรงนี้นั่นเองครับ โอ้โหซิกสติกเกอร์ยังอยู่เลยนะฮะแบบแล้วจะเป็นจอ touch screen ด้วยนะครับ ด้านหลังนะฮะ สามารถเปิดปิด ปรับเอนได้ด้วยนะฮะ อันนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับ ปรับเอนได้ จากจอ touch screen นี้เองนะฮะ โอ้โห พรีเมียมสุดๆเลยนะครับ แล้วราคาเหลือแค่ล้านห้า แสนแปดหมื่นล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพันบาทนะครับ ก็คือแบบประหยัดเงินไปได้ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ สำหรับไฟห้องโดยสารก็จะเป็นมีไฟสร้างบรรยากาศนะครับ มี ambient light นะครับ กลางคืนให้ความแบบสวยงามมากๆเลยนะครับ มีกระจกตัดแสงข้างหลังด้วยนะครับ จะบอกว่าออปชันแบบครบเลยเพราะว่าเป็นตัวท็อปของ Camry นั่นเองครับสำหรับตัวท็อปของเรานะครับถ้าเราพกกุญแจ Smart Entry นะครับ เราสามารถปลดล็อกโดยการล้วงเข้าไปแล้วก็เปิดได้เลยนะฮะ ล็อกก็เพียงแค่สัมผัสตรงนี้นะครับรถก็จะทำการล็อกทั้งรอบคันนะครับ สามารถเข้าได้ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งโดยสารคู่หน้านะครับ ไฮบริดประหยัดมากๆนะครับ ถ้าเท้าไม่หนักมากนะครับ ผมว่า ยี่สิบ กิโลต่อลิตรทำได้นะฮะ ก็สำหรับคันนี้นะครับ เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ไมล์เพียงแค่ สิบกว่าโลนะฮะ ยังไม่ถึง ยี่สิบ โลเลยนะครับ ราคา หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เป็นรถที่ใหม่มากๆสำหรับท่านใดที่มองป้ายแดงอยู่ อยากจะซื้อสด ก็สามารถดูตัวนี้เป็น choice ได้นะครับ เพราะประหยัดเงินไปได้หลายแสนเลยทีเดียว แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะผ่อนนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดกับทางเซลล์ได้นะครับ เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์แล้วก็ผ่อนแบบสบายๆวันนี้เราก็ฝากรถเก๋งมือสองคัดเกรดต้องยุ้ยนะครับ มาสามารถติดต่อกับยุ้ยเพชรยนต์ได้นะครับ เรามี รถเก๋งคุณภาพที่คัดเกรดมาแบบ แค่มือเดียวเท่านั้นเองนะฮะ ไม่ได้มีหลายมือสำหรับรถคันนี้ก็ถือว่าน้องๆป้ายแดงเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ